โอเคครับผม ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ จากที่ห่างหายไปนานครับ วันนี้ผมก็ ซื้อท่อสูตรนะครับ แล้วก็ รถเอ่ออุบไว้ก่อนนะครับ นี้ก็จะมารีวิวท่อสูตรนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ สั่งมาจาก Lazada นะครับ นี่นะครับ สำนักก็ตามนี้เลยนะครับ ก็จะมาแกะให้เพื่อนๆดูกันครับ นี่ครับข้างในครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็แกะท่อแล้วนะครับ ก็จะมีคอท่อนะครับ แล้วก็ กลางลำนะครับ ก็ปลายไทเทนะ ของ หนึ่งลาดกำบังนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยครับ ราคาก็ประมาณ เอ่อสองพันหกนะครับ รวมส่งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะรีวิวครับ เสียงท่อนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ ฟังเสียงท่อกันนะเพื่อนๆครับ ลองดูนะครับ โอเคครับผม
Girl, I got she doesn't mind. Girl, I got you so, and I know you like. So come on.